วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ตื่นเช้ามาก็ มาทำความสะอาดพื้นก่อน นะครับ ก็พื้นยังไม่เรียบร้อยครับ ถ้ามี ทุนมากกว่านี้เราจะเปลี่ยนพื้นใหม่นะครับ เป็นพื้น ปาเก้ไม้อย่างเงี้ยครับ แต่ตอนนี้ก็ทำความสะอาดไปก่อนนะครับ ถูพื้นไปก่อน คือมันอาจจะดูเลอะแต่ว่าเราให้มันดู สะอาดสะอ้านไว้นะครับ เพื่อว่าลูกค้ามาจะได้แบบ ไม่ คือให้มันคลีนไว้นะครับ ให้มันคลีนทำความสะอาดไว้นะไม่เป็นอันตรายต่อลูกค้า ก็ เป้าหมายก็แค่นั้นนะครับ ไอ้เรื่องความสวยงามนี่ยังไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะเรามันต้องใช้ทุนนะครับผม แล้วก็ต้องมีไอเดียด้วย จะให้ดูนะว่าพื้นมัน ดูเลอะๆอย่างเงี้ย มันเป็นพื้นสีครีมแล้วก็เหมือน คิดว่าเราจะ คลีนทุกวันนะครับวันละรอบสองรอบว่านไปนะครับ เช้ามาก็คลีนให้ เช้ามาคลีนเย็นมาก็คลีนนะครับ ดูว่า มันคงไม่อยู่ได้ เรียกว่าอะไรนะ มันก็คงไม่หน้าด้านหน้าทนที่จะอยู่ขนาดนี้แหละครับไอ้ความสกปรกเนี่ย <laughs> เราถูทุกวันเลย งั้นก็ <coughs> วันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับว่าวันนี้เป็นวันที่ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เริ่มต้นวันนะครับ ซึ่งยอดขายก็ยังไม่ค่อยดีมากนะครับ ก็ เรื่อยๆนะครับผม เมื่อวาน บอกไว้เลยเมื่อวานนี้ได้ประมาณ300กว่า แต่ว่าหัก Uber Delivery ออกประมาณเลย200กว่านะครับ ซึ่ง เดือนนี้ก็เป็นคนทำเขาบอกว่าคนทำแท็กนะครับ ก็ปลอบใจตัวเองนะครับ แต่ว่าหน้าที่เราคือทำยังไงก็ได้ให้มัน ทำดีที่สุดนะครับ เรื่องความสะอาดเรื่อง เมนูอาหารความสะอาดของอาหารความ ทุกอย่างนะครับ ออกให้ดีพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ก็คิดว่าทุกอย่างมันก็คงจะ ดีตามมานะครับ และที่สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องคิดบวกไว้นะครับว่า มันจะดีนะครับ เราทำเต็มที่ มันต้องดีแน่ๆครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว เจอ <coughs> กันคลิปหน้าสวัสดีครับ